สวัสดีครับ ผม นั่นบูธ เอ็ม ไอ เอส นะครับ ก็สามารถมาได้ที่บูธ เอ็ม ไอ เอส นะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็คือเป็นนิทานนะครับ อันนี้ก็จะมีแบบพวกหนังสือแบบเรียนด้วยนะครับ อ่า นะ แต่หลักๆที่ขายดีก็จะเป็น พวกเกี่ยวกับหนังสือแบบเรียนนะครับ ที่เกี่ยวกับ หนังสือนิทานนะครับ นะ เลี้ยงลูกด้วยหนังสือนะครับ แล้วมีหนังสือเยอะมากมายนะ เอ็ม ไอ เอส นะครับ ก็สามารถมาได้นะครับ ที่บูธอะไรวะ ยู สิบสาม นะครับ คือสั้นมากเพราะอะไรรู้ปะ ตอนนี้โทรศัพท์มันเริ่มเมมเต็มแล้วนะครับ เมมน้อยมากนะครับ โอ้ถ่ายด้วยโทรศัพท์ไง เป็นบูธสำหรับ อี คิว Plus ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับ หนังสือการ์ตูน เนาะ แฟนตาซีประมาณนั้น
เติมความรู้สำหรับเด็ก
อืม ก็จะมีแบบ มีส่วนลดอะไรไหมครับ
อะไรนะครับ
มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกยุอ่าทุกเล่มทุกปกเลยครับผม แล้วก็มีโปรโมชั่นบุฟเฟ่ต์ด้วยครับ
อืม เนี่ยครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นบุฟเฟ่ต์เนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้บูธอะไรนะครับ โอเคนะครับ ยู สิบ ไปแล้วนะครับกับ อี พี ที่ห้านะครับ ใช่ปะ อี พี ที่เท่าไหร่ละ อ่า ใช่ อี พี ที่ห้านะครับ ของ อะไรอะเด็กและศึกโซนการศึกษานะครับ ซึ่งต่อไปนะคะเป็น นะครับ ก็ก็ซึ่งซึ่งต่อไปนะครับจะเป็นโซนอะไรนะครับ ก็มาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์ แชร์ Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย